รถขายดีที่สุดในประเทศไทย สิบ อันดับแรก ญี่ปุ่นหลุดไป สอง รถจีนขึ้นมาแทน วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอทคอม สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับ วันนี้จะพามาดู สิบ อันดับแรกนะครับ ที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเราต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ เพราะเดิมทีนะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ รถที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่ามาปีนี้นะครับ สิบเอ็ด เดือนแรกนี้นะครับ ญี่ปุ่นหลุดไปสองแบรนด์เลยนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างจะพิเศษมากๆนะครับ แล้วก็มีรถจีนนะฮะที่เข้ามาแทนไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้เป็นยังไงจะค่อยๆไล่เลี่ยงนะครับ พามาดูที่อันดับ สิบ นะฮะ อันดับ สิบ รถที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเรา สิบเอ็ด เดือนแรกนะครับ ก็คือเนต้า เนต้าทำยอดขาย สิบเอ็ด เดือนนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบเจ็ด คันนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะฮะ แล้วก็เข้ามาทำตลาดได้ค่อนข้างจะดีมากๆ ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบ เลยนะฮะ เบียดทางด้านของ Suzuki แล้วก็ Hino นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูดีมากๆสำหรับเนต้าปีนี้นะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อันดับถัดมาก็คือนิสสัน อันดับ เก้า คือนิสสันนะครับ ทำยอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบหก คัน ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของนิสสันนะฮะ อยู่ที่อันดับ เก้า นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าค่อนข้างจะทำยอดขายแตกต่างจากปีที่แล้วมากเลยนะฮะ เพราะว่าเดิมทีนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของนิสสันนะครับ อยู่ที่อันดับ แปด นะครับ ทำยอดขายอยู่ที่นะฮะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คันในปีที่แล้วนะครับ อพอมาปีนี้นะครับ โอ้โห ตัวยอดขายเนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน ยังมีให้ลุ้นอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือเดือนธันวาคมเนี่ย มาดูกันนะครับว่าทางด้านนิสสันเนี่ยจะทำยอดขายได้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วไหมนะฮะ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ แปด อันดับ แปด ก็คือ Mazda Mazda ทำยอดขายที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด คันนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเอ็ด เดือนแรกเนี่ย Mazda เนี่ยทำยอดขายแตกต่างจากปีที่แล้วมากเลยนะฮะ ต้องบอกคำว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ เพราะเดิมทีทางด้านของ Mazda เนี่ย โอ้โห ทำยอดขายเนี่ย สามหมื่น กว่าคันเลยนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของ Mazda ทำยอดขายที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด คันนะครับ โอ้โห นี่ปีนี้เนี่ยมา สิบเอ็ด เดือนแล้วนะฮะ Mazda ยังอยู่ที่ อ่า หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่แตกต่างจากปีที่แล้วอยู่ครึ่งครึ่งเลยนะครับ เอาใจช่วยนะฮะสำหรับทางด้านของแบรนด์ Mazda นะครับ ให้เดือนสุดท้ายเนี่ยมียอดขายพุ่งปรี๊ดให้ได้นะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เจ็ด อันดับ เจ็ด ก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ทำยอดขายที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คัน ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทางด้านของ เอ็ม จี นะครับ โอ้โห นี่ถือว่าทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของ เอ็ม จี นะครับทำยอดขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม คันนะฮะ ในปี หกห้า นะครับ ในปี หกหก นี้เนี่ย โอ้โห ไปแล้วนะฮะ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยต้องบอกว่าทำยอดขายเนี่ยคาดว่าอาจจะทะลุเป้าปีที่แล้วได้อย่างสบายๆเลยนะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ มาดูที่อันดับหก อันดับหกก็คือ บี วาย ดี บี วาย ดี ทำยอดขายที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บี วาย ดี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดนะครับ มาทำตลาดในประเทศไทยเรานะฮะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะ ทางด้านของ บี วาย ดี นะครับ แล้วก็ยอดขายเนี่ย โอ้โห ขึ้นไปนู่นเลยนะฮะ สองหมื่นหกพัน คันใน สิบเอ็ด เดือนแรกเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นปีที่เปิดตัวได้ดีแบบมากๆเลยนะฮะ สำหรับทางด้านของ บี วาย ดี นะครับ แล้วเหลือเดือนสุดท้ายก็คือเดือนที่เป็นเดือน Motor Expo นะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห บี วาย ดี นี่แกมียอดจองเยอะมากๆในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ เนี่ยไม่แน่นะฮะ อาจทะลุ สามหมื่น คันก็เป็นไปได้นะครับ ต้องเล่าเพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะ เดิมทีนะ ถ้าเกิดว่าแบรนด์ในประเทศไทยเรานะครับ แบรนด์ไหนขายถึง สองหมื่น คันเนี่ย ต้องบอกว่า โอ้โห ฉลองกันใหญ่โตได้เลยนะครับ บี วาย ดี เนี่ยมาเกือบ สามหมื่น คันเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆสำหรับ บี วาย ดี ปีนี้ นี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับห้านะฮะ ก็คือ Mitsubishi Mitsubishi ทำยอดขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบหก คันนะฮะ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่า มิตซูบิชิเนี่ยอันดับตกมาหนึ่งอันดับนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่อันดับสี่นะครับ แต่ปีนี้นะปัจจุบันนี้นะฮะ สิบเอ็ด เดือนเนี่ยอยู่ที่อันดับห้านะครับ และตัวยอดขายแตกต่างจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยปี หกห้า เนี่ย มิตซูบิชิทำยอดขายได้มากถึง ห้าหมื่นสามร้อยแปดสิบห้า คันนะฮะ อันนี้โอ้ยังห่างไกลจากทางด้านของยอดขายปีที่แล้วมากถึง สองหมื่น คันเลยนะฮะ เอาใจช่วยสำหรับทางด้านของมิตซูบิชินะครับ แต่ว่าการซิ่งพูดให้ฟังแบบนี้แล้วกันเนาะว่าทางด้านของแบรนด์อย่างมิตซูบิชิอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะมีการส่งออกเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ แล้ว สิบเอ็ด เดือนแรกของประเทศไทยเรานี้นะฮะ ส่งออกรถไปแล้วนะฮะ ล้านคันนะครับ โอ้โห คาดว่าทางด้านของมิตซูบิชิอาจจะไปเน้นทางด้านส่งออกก่อนหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังในวันถัดไปนะครับ นี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อยู่ที่อันดับสี่ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แบบมากๆเลยนะฮะ ก็คือแบรนด์ Ford Ford ทำยอดขายนะฮะ ขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่ ได้ยอดขายที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบห้า คัน ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่พุ่งขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้เลยนะฮะ ทางด้านของแบรนด์ Ford เนี่ยปีที่แล้วนะครับ ทำยอดขายอยู่ที่อันดับห้านะครับ ทางด้านแบรนด์ Ford ปีที่แล้วนะครับ ทำยอดขายที่ สี่หมื่นสามพันห หกร้อยยี่สิบแปด คันนะครับแต่ปีนี้ก็โอ้จริงๆก็แตกต่างจากปีที่แล้วหมื่นคันเลยนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับเหลืออีกหนึ่งเดือนนะสำหรับทางของแบรนด์ Ford Ford เนี่ยก็มีอยู่สองรุ่นหลักๆนะครับในหลายประเทศไทยเรานะครับก็เป็น Ford Ranger นะฮะแล้วก็ Everest แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ผลิตในไทยแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่คุณภาพดีนะฮะแล้วผลิตไทยเนี่ยโอ้โหมีแต่ประเทศอยากได้นะครับรถผลิตไทยนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะนี่มาดูที่อันดับสาม อันดับสามก็คือ Honda Honda ทำยอดขายที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบหก คันนะครับส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหปีนี้ Honda มาโหดจริงๆนะครับมาแรงจริงๆนะครับ คือ Honda เนี่ยอยู่ที่อันดับสามนะครับปีที่แล้วก็อยู่ที่อันดับสามเหมือนกันแต่ตัวยอดขายของปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีนะฮะ Honda ที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสอง คันนะครับแต่ปีนี้ Honda นะฮะมาที่ สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นนะครับนี่ทะลุปีที่แล้วไปแล้วนะฮะณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน คันไปแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงของงาน Motor Expo เนี่ย Honda ทำยอดจองโอ้โหระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะต้องบอกว่าเดือนสุดท้ายของ Honda เนี่ยคาดว่าอาจจะทะลุ เก้าหมื่น คันได้สบายๆเลยนะครับโอ้โหปีนี้ต้องบอกว่า Honda นี่มาดีจริงๆมีแต่ตัวโหดๆนะครับ Honda ปีนี้เดี๋ยวมาดูที่อันดับสองนะครับอันดับสองก็คือ Isuzu Isuzu ทำยอดขายรวม สิบเอ็ด เดือนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทางด้านของ Isuzu เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยขายก็ถือว่าดีนะฮะแต่พอเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย Isuzu ยอดขายลดลงไปเยอะน่าดูนะฮะทางด้านของ Isuzu ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่อันดับสองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขายทั้งปีเนี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คันถือว่าเป็นปีทองของ Isuzu D-Max อีกปีนึงนะฮะโอ้โหปีที่แล้วเนี่ย D-Max แกขายไปนู่นเลยนะฮะแสนเจ็ดเลยนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ย D-Max ยอดขาย drop ลงไปนะฮะเพราะว่าเหตุผลนะทางด้านของข่าวคราวเดี๋ยวเขาแจ้งว่ายอดอนุมัตินะครับก็มีน้อยลงว่าอย่างนั้นนะครับคนที่ซื้อผ่อนได้นะครับณปัจจุบันสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับอนุมัติวงเงินนะครับมีเกณฑ์มีอะไรที่สูงขึ้นนะฮะคนที่จะซื้อรถได้ก็เลยลำบากมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านของตัวยอดส่งออกนะฮะต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่ายอดส่งออกรถในไทยนะฮะส่งไปต่างประเทศปีนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าโหดมากๆเลยนะครับยอดส่งออกเนี่ยทะลุหนึ่งล้านคันไปแล้วนะฮะนี่แค่สิบเอ็ดเดือนแรกเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นไปได้นะที่ Isuzu เนี่ยส่งไปขายต่างประเทศซะเยอะนะฮะอาทีเรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งก็คือ Toyota Toyota ทำยอดขายล่าสุดนะฮะสิบเอ็ดเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบสี่ คันนะครับ โอ้โห ยอดขายสูงมากนะฮะ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอ้แต่ว่าพอพอเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห ตัวยอดขายนี่ค่อนข้างจะสูสีกับปีที่แล้วนะฮะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แตกต่างกับปีที่แล้วอยู่ราวๆ สี่หมื่น คันนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีก เก้า คันนะฮะ ก็แตกต่างจากปีที่แล้วก็ตีเลขกลมๆประมาณสัก สี่หมื่น กว่าคันนะครับ อาจจะลดลงเล็กน้อยว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าทางด้านของ โตโยต้า เองนะฮะ โอ้โห ทะลุ สองแสน คันอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่ายอดขายดีมากๆนะครับ แล้วก็เล่าเพื่อสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วทางด้านของ โตโยต้า เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นนะ สองสาม รุ่นนะครับ ที่อาจจะจองกันนานว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มี Yaris Cross อะไรพวกนี้นะฮะ มีทางด้านของ Yaris Ativ ไม่แน่ใจว่ากลับมาส่งมอบได้ปกติหรือยังนะครับ แล้วก็มีรุ่นใหม่ล่าสุดนะ Hilux Champ นะครับ ที่มียอดจอง โอ้โห ระเบิดเถิดเทิงในช่วงงานมอเตอร์เอ็กโปนะฮะ แล้วก็มีส่งออกอีก ทางด้านของ โตโยต้า เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการส่งมอบนะครับ แล้วก็มีการผลิตทันเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีนึงของทางด้าน โตโยต้า ประเทศไทยเลยนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะฮะ สิบเอ็ด เดือนแรกในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ย ค่อนข้างจะผิดหูผิดตานะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มีทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะ ที่หลุด top สิบ ไปแล้วก็มีทางด้านของซูซูกินะครับ แล้วก็ฮีโน่ ซึ่งเดิมทีนะฮีโน่ก็ถือว่าขายดี ซูซูกิเนี่ยขายปีละประมาณ สองหมื่น กว่าคันทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยหลุด top สี่ ไปเลยนะ เอ่อ หลุด top สิบ ไปเลยนะครับ ขออภัยนะฮะ แล้วก็ฮีโน่เนี่ยเดิมทีปีแล้วเนี่ยขายอยู่ หมื่นสี่พัน นะ ปีนี้ไม่ติดอันดับเลยนะครับ โอ้โห ต้องว่ายอดขายหายไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วต้องเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงของงานมอเตอร์เอ็กโปปีที่ผ่านมานะฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ ยอดขายนะฮะ ยอดจองของรถจีนเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ กันณ์ เรสซิ่งคาดว่านะ ปีหน้าเนี่ยวงการยานยนต์ไทยนะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนเยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ว่า top สิบ ของรถที่ขายดีที่สุดในไทย จะมีรถญี่ปุ่นกี่ค่าย รถจีนกี่ค่าย รถฝรั่งกี่ค่ายนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอท คอม